อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วนะครับถึงฝนตกมั่งเลยมั่งไม่ว่างมั่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองแล่นครับ แต่ว่าวอดน่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีก็ไม่รู้ครับเพราะว่าฝนมันเพิ่ง เพิ่งตกไป เดี๋ยวเรามาลองแล่นกันว่าครับว่าวันนี้จะได้ช่วยๆมากับจับปลา ขึ้นตู้ขึ้นเลี่ยมกัน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดักตังไอ้ก้อนครับ อ่า กัดปลาขึ้นตู้ขึ้นเลี่ยมกัน แล้วมีช่วยๆเด็ดๆมากๆอ่ามาเดี๋ยวกับตีแรกกับแต้มแรกกับ <coughs> อันนี้ตัวแรกจะเป็นปลา สีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวมาขัดแก้มขัดวงง้างกันก่อนนะครับ อ่า โอ้ขึ้นได้ครับนี่ นี่นี่นี่วงง้างก็ช่วยนี่แหละแก้มก็อกแก้มแตนคอเคลือบครับ โอ้งามดิกๆแล้วนะครับอันนี้เก็บไว้นะครับ อืมแก้มแทน คอเคลือบงามนะครับอันนี้ก็ใส่ขวดไว้ก่อนนะครับนี่ ไอ้นี่เลยครับ พลาดเลยครับ ลูกเปล่าเราไล่น้อยนะครับยังมีไล่น้อยเลยนะไม่ไม่ได้พาลงบ่อที่นี่ ค่อยๆโยงค่อยๆโยงจับว่ำเข้าไป มาลุ้นกันแล้วนะครับอันนี้ตัวเมียแลนออกมาแล้วครับ ตัวผู้ไม่รู้ได้ไหมแต่ว่า ลุ้นครับไม่มีนะครับนี่นี่ยังแต่เมียตัวครับ นี่เป็นจะเป็นเมียสีเขียวแกมเอ้ย ไข่เต็มพุงเลยครับ แล่ในลูกลาวก่อนนะครับ มันตาหน้านุ่นๆเลยอะ ไม่ดูตกใจเลนอะไรไหม ว้า นิ่มๆครับนิ่มๆครับตัวผู้ไม่รู้กับตัวเมียหมอบมาแล้วนะครับ อืม นี่ครับ อืมเกรงก็ อันนี้ตัวผู้น่าจะหนีไปแล้วนะครับในลูกพลาวก็ ไม่มีนะครับนี่ ไม่มีก็ไม่เสียเวลานะครับ อืมเอาตั้งไงรอบมัน มันเลยเมียมันก่อนครับ ตัวนี้เป็นเมียสีเขียว โอ้คืนได้ครับแต่ว่าแมว ปล่อยรอบนะครับไปแล่ในตรงนี้แล้ว นี่น่าจะไม่มีถ้ามีวิ่งเปี้ยวมาแล้ว บอดก็ไม่มีนะครับ ไหนๆลูกเรานู่นเรา คึบ อันนี้ก็เปล่านะครับ เดี๋ยวเดินรอตาข้างไปก่อนนะครับเดี๋ยว ถึงเดี๋ยวเราค่อยจู่โจมตรงกลาง คึบ อันนี้ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่ายังไม่ อันนี้ก็ไม่นะครับเราลาว ลูกเหลาดุยเลยครับนี่ฐานะเลยครับ โอ้ยยะ ไม่ทันนะครับตัวนี้ มันออกไปแล้วก่อนแล้วครับโอ้แต่ว่ายังเลยครับโอ้โห ผมเห็นวิ่งออกไปตัวน่าจะเป็นตัวเมียนะครับกัน เพราะว่าตัวผู้อยู่นี่ครับนี่ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮ่าครับ นี่แหละแกแบบเลยยาลอยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับนี่ ฮือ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  อืม ร้อยนะครับไอ้ยานี่เลยครับนี่นี่นี่ไม่ต้องแรงไหลมากับตัวนี้ ใส่ใส่ขวดลบไปก่อนนะครับ ใส่ขวดไปเรียบร้อยนะครับช่องตัวนะครับแก้มแทนก็เคลือบไป แต่ละเกี้ยวตอนแต่ว่าผมจับมันเห็นแล้วนะครับบอลวิ่งออกไปตัวแต่ผมนึกว่าตัวผู้ ไม่ใช่นะครับตัวกับตัวเมียอันนี้ก็ดักไว้แล้วนะครับ อืม อย่างอย่างเลยนะครับตาหน้า ค่อยๆย่องครับ โอ้ไอ้นี่ที่เงินนะครับวิ่งมาดังเพี้ยวแล้วครับ อ่า โอ้โหเดี๋ยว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 ให้แลกแป๊บนึงครับ อืม เอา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 โดด อืมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเจอเฟซเจอเดียวเจอ YouTube แบบราคาเบาๆราคาแบ่งปันครับ อุ้ยอย่าหางหัวใจเลยครับน่ารักมากับตัวนี้ ปล่อยปล่อยครับแมวครับ ไปเลยฐานะเลยครับ อันนู้นก็ยังหลุกเปล่าเลยครับ ฮึบ น่าจะไม่มีถ้ามีน่าจะวิ่งออกมาทางเปรี้ยวแล้วครับนี่ โอ้ อืม ฮันวอดลาวนะครับในลูกเปล่า เจ้าไม่รู้ไปไหนนะครับ น่าจะนี่เตียวหรือไม่ก็ปักเถียงนะครับ นี่ก็ไม่มี เดินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว อันนี้ก็น้ำขึ้นนะครับจับยากนะครับวันก่อนถ้าน้ำเตื้นๆเมื่อวันก่อนจับง่ายแล้วคิด วอดก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าฝนมึงตกเซ็ต อืมห้าตัวยากครับเดี๋ยวนี้ นิว เมียเกี้ยวรวยๆแบบนี้ อ่า จับเลยแต่ความน่าจะเป็นไปได้นะครับโอ้ยยา มาแล้ว โทกลาวกับโทกลาวกับนี่ งามครับพี่ลุง มาลุ้นวงห้างไปด้วยกันครับนี่ โอ้ดูดูดู อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ งามๆเลยตะเกียบยาวๆตัวใหญ่ๆครับนี่ อืม นี่ถ้าใครสนใจนะครับแบบนี้ครับโคลอยเดียวพ่อครับนี่ อันนี้เป็นปลาเกลียดเลี้ยงเล่นนะครับอืมแต่ว่าเครื่องให้มากับนี่ อืมสวยจัง อืมนี่เลยกับสมบูรณ์ครบถ้วนครับ อ่าอืม อืม ไอ้ยะ นี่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 สบายอยู่ ร้อยนะครับอันนี้ไม่เอานะครับให้เขาเป็นพอพันโตนะครับนี่ <coughs> อ๋อตึงนี้วอด จะได้ อืมนี่วอดอยู่ใต้นี่นะครับ แต่ว่าปลากัดไม่รู้อยู่ไหม ลุนไปแล้วครับลุนไปด้วยกันครับ อ่ายังนะครับ อันนี้สีเขียว เขียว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  มาลุ้นนะครับถ้าวงห้างช่วยก็ลองเอานะครับสีเขียว อืมเนี่ยวอดกับนี่แหละฮะ อันนี้จ่าวอด นี่ปลาเหลือมตัวใหญ่นะครับนี่ เราจะขัดที่งามๆนะครับนี่ ไม่ช่วยครับลอยลงบ่อรอบครับแต่ว่าช่วยนะครับนี่ถ้าบุตรถึงนี่แหละแกลกกันแน่นเบี้ยเลย อืม แมวครับนี่ ลอยเห็นเห็นเลยครับนี่ได้สองตัวเลยตอนนี้ลอยแมวครับ เดี๋ยวลองดูว่าแถวๆนี้ครับน่าจะอย่างเลยครับตามใต้ใบไม้ครับ ลองโชว์เล่นๆใต้ใบไม้เลยครับนี่ อืมถือกับนี่ นี่เลยตัวเมียครับนี่ โอ้โห เมียสองตัวงามๆแล้วนะครับนี่ ไม่ไม่ใช่เยี่ยวครับ เรากัดเตียงงามๆกัดเตียงงามๆครับ อันนี้เปล่ากับตานี่บอมดูวอดนะครับว่ายังไหม อันนี้ทำไมปนี้เดี๋ยวเราเดินต่อไปทางห้า อันนี้ก็ความน่าจะเป็นไปได้นะครับแถวนี้อ่าเห็นวิ่งดำๆไม่ใช่แล้วครับ โอ้อย่างเรื่อยมามีดักหน้าเลยครับค่อยๆลุ่นตะกร้ามาค่อยๆหยิกค่อยๆหยิก วับ เมียลาวกับ เมียจังงูเมียลาซากับนี่ อืม นี่นี่เต้นอยู่ตับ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  เสียตัวทีนี้ เทรอบนั่น น้ำลึกจับยางนะครับนี่มัน ปันเปลือบอกไม่โต้กันผม มันปลาม เทซ่อนตัวมันมากับพอน้ำลึกมันก็วิ่งลงทางหลังก็คือจบเลยอันนี้ ลองได้ในทุ่งดำของเรานะครับทุ่งบ่อต้นไม้นี่ ทุกที่ทุกที่ไม่เคยพลาดนะครับ ทีนี้จะพลาดไม่พลาดทีนี้จะพลาดไม่พลาดนะครับ อ่าผมเจอไปก่อนแต่ท่าหลังนี้ไม่ครับ อันวอดมีอยู่ครับในนี้ น่าจะมีตัวครับ อ่าไม้กับเลือดเจือ ไปเฉลียวนะครับ เล่นวอดอยู่ตาข้างอะไรเงี้ยไม่โทกไม่พลืบ ไปเลยตรงเงินลาวกันนี่ อืมเนี่ยมีเมียงามๆกับนี่แต่เต้นอยู่อ้วนตับเลยครับใครจะปรุง <coughs> อืมมาเลยไม่รับของเราลาวครับตรงนี้ หยิกหยิกยอกยอกไปครับฮึบ อันนี้ก็ได้เมียนะครับ เมียสองตัว แมวนะครับ อ่าแถวนี้นะครับถ้ายังก็เดี๋ยวจับง่ายเลย เราจะจับตาข้างหรือว่าเราจะเข้าตรงกลางก้นครับ เวียนตาข้างก้นก็ได้นะครับแถวนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ อันนี้สักวันสองวันเลยน่าจะจับง่ายวันนี้นะครับ อืม โอ้โหนี่โทกเฉยกับจับกว่ากว่าล้ำล้ำดมดมไปไอ้ยาซี่เท่าแล้วครับ อืมโอ้ โหวอดนะครับนี่วอดแตกอยู่ มาเลยเจ้าของวอดกันนะครับอันนี้เป็นซี่เท่า ซี่เท่าตัวนี้ทางบ้านก็มีอยู่ตัวนึงนะครับ อ่าแต่ห้างแหกเครื่องแหกยับเยินลาซา อ่า อยู่ไม่แน่งนะครับปลาเขายังขึกอยู่เลยอันนี้ เห็นจัดไม้ไม่รู้กับอะไรแก แหกปลาซ่าเลยครับตัวนี้ ไม่เตียวไปไหนครับอันนี้ร้อย ให้ก็ได้ทำปั้นกันอยู่ในเนี้ย เนี่ยเจอใต้ใบไม้ไปแล้วเขาแรกเทปเนี่ยครับ ลูกเกดอังมาอย่างเสีย ไอ้ตรงนี้นะอย่างวอดครับนี่นี่วอดครับ ไม่รู้เล่นไปที่แล้วไม้ครับที่ใต้ใบไม้ครับ นี่นี่ใต้ใบไม้นี่ หานี่ครับ อืม อะไรกับวอดปานอยู่ มาลุ้นกับว่าได้ไม่ได้โอ้ย <laughs> มาแลกกับมาแลกกับตัวนี้ สีสวยมากับไม่รู้ว่าเคลือบหน้าไหนแล้วกับนี่ เป็นที่เงินครับเนี่ย เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้วงห้างก็ร้อยลาวครับ ฮะมาลุ้นมาชมไปด้วยกันครับนี่ โอ้ ความพิเศษกล้องนี่คือ ตัวนี้เท่าที่เห็นตัวนี้คือมีเทตะเกียบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมตั้งหลักให้ทีก่อนอ๋อเอ้ยจ้ะ โดดลาวแบบ วงห้างช่วยนะครับนี่ วงห้างหยดน้ำได้ช่วยเลยเอ้ยจ้ะ ลามั่งนัดครับ อืม เห็นชัดไหมไม่รู้ นี่นี่พยายามดูตะเกียบให้ดีครับเดี๋ยว ตะเกียบปลายมันจะมีข้างละสองอันนะครับนี่ วงห้างหยดน้ำได้ช่วยเลยอ่านั่นนั่นนั่นสังเกตนะอ่า อ่าอันกับปลายตะเกียบครับ มี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยดิ อ่าอันกับตะเกียบเสียนนะครับ อืม สุดยอดลาวกับนี่ ซีมเงินวงช่วยเลยตัวนี้เห็นจัดไม้ไม่รู้กับตรงนี้เพราะว่า แซงไม่รู้ตึงไม้นะครับงงงงมได้เลยครับที่ซีมเงินแต่ตัวนี้ช่วยข้าวตำราเรา เดี๋ยวคอยไปรีวิวในตู้อีกทีครับตัวนี้เดี๋ยวเก็บ ใส่นู่นไปก่อนนะ เก็บใส่ขวดไปก่อนอันนี้ก็เป็นตัวที่สามนะครับแต่เราจับได้ เราต้องนิ่มนวลกับเขานะครับนี่เผื่อไม่กัน แม่ปลาตกใจมาครับ อืมสามตัวแล้วนะครับ ผ่านผ่านครับ โอ้ ก็ตามว่าอยากไหมนะครับเทตะเกียบปะนี้ก็ห้าอยากนะครับแต่ผมไม่ตื่นเต้นได้เลยบอกว่าผมยังพอเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้วอดแล้ว ไปทะเลไม้ไม่ดูอ่าตามหายยะโทกนะครับนี่โทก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 สีน้ำเงินลาวครับพี่น้อง นี่แหละยืนอยู่ทีเดียวเว้ยไอ้จ้ะ ไม่หลกเครื่องมันวืนนะครับแต่แก้มแทนจัดเย่แล้วตัวนี้ เห็นเว็บเว็บ โอ้ย โอ้ย นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาแนงก่อนครับหน่อยจะเล่เล่เล่พี่น้องไปเล่เล่เล่เลยครับพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เกมเถนข้อเคลือบมาในลาวกับนี่วงห้างยศน้ำช่วยเพ่กับนี่ไอ้ยะ เลือเชื่อกับนี่บ่อปลาสีเงินจุดนี้ มันจะว่างามทุกตัวเลยกับนี่ที่เคี้ยวงามๆไม่ค่อยพบนะครับเดี๋ยวเราช่วงเอาขึ้นเดี๋ยวเราค่อยผ้าเพิ่มนะครับ อืมนี่แหละเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เก็บใส่ขวดไปก่อนนะครับ แต่ว่าสีเขียว สีเขียวก็ลุยนะครับแต่ถ้าถ้าหมอวงห้าง ยดน้ำเลยมันไม่ค่อยร้อยสักเท่าไหร่นะครับปีนี้ แต่ว่ามันเคลือบโคตรในสีเขียว เดี๋ยวเราค่อยเอามาผ้านะครับเพิ่มวงห้างยดน้ำไปนะครับ ค่อยขัดแม่ปลาต่อเดียว ขัดแม่ปลาตึงพอบ่อยรับในปีหน้าครับ อ่า ซาแถวนี้วอดมากับ นี่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ประมาณสองวอตแต่ว่าผมปั๊มแรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววอตในแก่ๆมั่งเราได้เอาจากก่อน ไอ้นู่นนี่แล้วครับนี่แล้วครับ โอ้นี่วอตนี่นี่แล้วครับ ตัวนี้กระโดนนะครับที่น้ำเงินครับนี่ อันนี้มาลุ้นครับว่าตัวนี้จะปันบือแล้วครับ จับง่ายมั้งนะครับปลามันมีแต่โบมันนะครับปลาอื่นไม่มีปน ปลาเลยเยอะนะครับ อืม มาแล้วชัดๆแล้วครับตัวนี้ ว่าจะเป็นน้ำเผือกอืม ร้อยบ้ากับพี่หลวงอือเลยเลย เกมแทนโคกเรือไปลาว เดี๋ยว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  โอ้โดดไปไหนนะยังอยู่ในอากาศเลย อืมนี่นี่นี่เลย หานะครับเกมแทนโคกเรือ ร้อยนะครับ ร้อยนะครับตัวนี้อย่างแบบนี้แมว แคบๆนะครับเพราะว่าเราต้องไปจับวอดนี่แล้ว นี่แหละ อ่า นี่กับวอด ลุ่นไม่ได้ตาตายเลยสองแสงสองแสงสองแสงเรามาลุ้นกันอีกทีว่าโดนไม่โดน โอ้โดนลาวครับ สีน้ำเงินแบบเรานะครับตัวนี้น่าจะร้อยนัดกับ ถ้าเครื่องไม่แหกกับ อืมนี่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 แหละ อืม สวยงามมากครับนี่ อืมสวยนะครับ แต่ว่าแมวครับ ยังไม่เข้าตาเรานะครับ ตรงนู้นวอดลงเลยนี่ นี่ขาตายนี่อาหารนะ อันนี้ไม่มีตัวนะครับ น่าจะนี่ไปเร็วนะครับตอนเราโม แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีวอดเลยแต่หน้าเรา อาหารครับ อันนี้ไปเสียแล้วกันนะครับ นี่ก็วอดเลยอันนี้ อันนี้จับยากนะครับนี่นุ่งก็วอดทั้งเลยเราจับได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไม่ต้องคิดเลยมาครับ อืมอันนี้โต๊ะกับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ลมๆก่อนครับร้อนอย่างเชี่ยแล้ว วอดมาก มันเพิ่งแรงวันแรกนะครับนี่ อืมมาเลยตัวนี้แล้ว อืมนี่เป็นสีเขียวนะครับ เกมคิด โอ้เปรตงามครับนี่แมวแต่ว่า เรียบร้อยครับก็ก็ได้ขยายพันธุ์กันในบ่อเนี่ย เดี๋ยวเดินแลวอดเลยนะครับ แถวนี้นะอย่างมังเลยผมว่าอันนี้กวดให้ลอยดองแดงอยู่นี่ก่อนนะครับ เห็นวอดแล้วเรา หานครับ เห็นไหมอันนี้ ฮ่า โอ้โอ้เอาตีนเคลียร์ไปก่อนครับ อันนี้น่าจะไม่โดนนะครับ อ่านี่วอดนะครับ หานครับ บางที่มันตกใจนะครับอืมตัวนี้โตกนะครับวันนี้ไม่ตกใจ ว่าตกใจปลาไปซะก่อนแล้วนะครับก่อนเราจะเข้าถึงวอด มาแล้วนะตัวนี้ว่าจะปันผือมั่งครับ โอ้ บักเก็ตบัง อยู่ไม่แนงดักเดียวกับกล้ามากับตัวนี้ อืมอืมนี่แหละ เกมเต็นแล้วนะครับ คอไม่เคลือบนะครับ ดงไม่แดงเครื่องไม่ใหญ่เราแมว โยนตุ้มนะครับ <laughs> นี่แหละอันนี้ก็วอดทั้งเลยกันนะนี่ ถึงนู่นก็วอดกันนะครับ จังเสีย เจอเจอไปก่อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วให้โต๊ะแล้วกับนี่พลุด ลวดมาแล้วกับนี่แมวนะครับแคบแหล่นี่แล้วครับ อันนี้จับไม่ได้นะครับข้าวไม่ตึง อืม ได้เลยเห็นไหมครับนี่ อ่าปลากัดเป้ ชิมกัน แต่เกมก็ช่วยนะครับตัวนี้แมว หมอวอดจังเสียนี่ เห็นตรงนี้ป่องป่องแปลกๆนะไม่รู้วอดหรือไม่เจอไปก่อนครับ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเดินออกไปเลยตาหน้าคิด <coughs> อันนี้เดินเลวอดโปนะครับตรงนี้ ไม่ทันไรนะครับ อืมนั่นครับ นางงามอยู่ในลาวกับกลิ้ง เออเนี่ยมุมกล้องให้ครับช่วยช่วยอ้ายยะ อย่างเจ้าบ้านไม้ไม่รู้ครับ เย็บเย็บจับจับไปก่อนนะครับไม่มีนะครับ <laughs> ได้แต่เมีย วางอีท้ายอยู่ครับ ไปใช่แล้วอันนี้อยู่ในชาลายนี่ครับพอลงมาชาลายก็เรา ตะกาข้าวไม่ถึงก็คือเรียบร้อยครับ ให้ตายไปไม้นู่นที่ ยังไม่ ก็ไม่มีกันนะครับ นี่ปลำแหล่ตาค้างครับว่ายังเลยไหม เดินเลยแต่วอดโป้นะครับเจ้านี่ นี่ถ้าว่าเราจับแรงๆก็ได้เลยนะครับนี่จับห้วยจับว่าจับขวาจับดมจับส้มส้มลมไป แต่ว่าอยากเดินแหล่วอดกับ อ่ะผมลากับวอดนะ อ่านู่น อันนี้ก็ไม่โดนนะครับต้องชอนในตาใต้เลยเดี๋ยวเอาไหมครับเนี่ยเราเราเราวอดต่อไป อืมอันนี้โต๊ะกลากับเกี้ยวแป๊กมาตวงแล้ว เกี้ยวนัดนี่แต่ว่า เห็นไม้ไม่รู้กับในกล้อง อืมนี่ก็ลูกล้านนะครับแมว ร้อย เดินเลยวอดไปเรื่อยนี่ นายอย่างบ้างครับเดี๋ยวแถวนี้ ไม่เห็นนะครับ โซนูนจะมากับบด ปอปอนมาทานี่ก็ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่เราจริงๆนี่ตรงนี้ ถ้าจับเล่นๆก็ได้นะครับจับไปเรื่อยๆเจยไป ได้ ใบมุงใบไม้ตายได้แบบนี้เจยไปอืมเบลือครับนี่ แรงมาแต่ในกาดกำ ตัวนี้น่าขึ้นได้แล้วครับ โอ้ยยาวงบาดใจครับโอ้ เกี่ยวแป๊กลอยลาวครับนี่อืม นี่เลยวงอ้างครับเดี๋ยว อ่า ฮึบฮึบ ปึ้งหนองปึ้ง อ่านี่ครับนี่จับเล่นๆหรอกครับนี่ยังได้อะ ตัวนี้ก็วงช่วยนะครับเดี๋ยวคอยรีวิวในตู้แต่ไม่ได้รีวิวนะคลิปตีนะครับเอาปลาขึ้นมากันเดี๋ยวใจคนนู้นตักห้าเดี๋ยวใจคนนี้ตักห้าเรียบร้อยครับค่ายชาติไม่ใช่ในทำไม่ทันไม่ทันในทำคลิปครับ ตัวนี้ก็งามดิกๆเลยครับนี่ อืมโอ้โหเลย อยู่ไม่แน่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปิดคลิป ผมเห็นในวอดนะ อืม ได้บัวบวนกับตานี่ครับ ไม่ทันแล้วครับผมต้องเข้าไปหยิกออกนี่วอดเหมือนกันครับนี่หยิกออกแบบนี้เลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้ว เบานะครับวันนี้ปากกาเย่งไม่ถึงครับ อืม เสียหายเลยโอ้นี่วอดของเราครับนี่ ลุยเม็ดกันแล้ว ไม่พบไม่พบพบพบก็จังเสียอ่าได้มาตัวของเรา อืม อืม นายอย่างมังเลยเดี๋ยวเจ้านี่ อ่านู่นวอดแตกอยู่แล้ว อืมเกี่ยวแป๊กใบยีทิพมาเราตัวนี้ตามใจว่าปือเอาแน่นอนครับ พอเห็นแล้วเคลือบโหดเหลือเกิน <coughs> เดี๋ยวหยิกให้ขึ้นมือก่อนไอ้ยะ อืม สุดรอเลยตัวนี้นี่นี่แหลกๆครับนี่ อันนี้เอาไปตามบ่อพันธุ์ครับนี่เรียบร้อยแล้วมาลาวปีนะ อืม แต่ว่าห้างเขาไม่ไม่ค่อยมั่งเท่าไหร่ นี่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  อืมมันห้างแห้งครับแต่ว่าเคลือบโคตร อืม ฮะไอ้ยายังอยู่ในฉะ <laughs> นี่แหลกเร่งอย่างเชื่อไหมกับนี่เดี๋ยวแตกอยู่แถวนี้ อืม เดี๋ยวเก็บใส่ไปก่อนครับ อันนี้เอาไว้ทำพอพันธุ์ลาลามีตำนี้ทำในบ่อมั้งก็เราพอเองมั้ง อ่า พอปีหน้าได้มีแต่ปลาร้อยๆครับจับตียังดังว้าวเลยครับ อืมขวาแถวเนี้ย มี เห็นวอดอยู่ใต้ใบบัวนี่ อ่าเรียบร้อยครับว่าแล้วนี่เห็นวอดนี่ครับ อืม งามๆแล้วครับตัวนี้ไม่เอาครับใครสนใจตักมาผมมัน เลี้ยงไม่ใช่กี่ตัว เน้นขายตะกอนครับนี่ ช่วงนี้ร้อนครับ ร้อนว่าอากาศกระเบียนเนี่ยเปล่านี่นะครับ อืมใครสนใจก็ตักมาได้เหมือนเดิมมันนี่ ตรงนี้แต่ว่าจะไม่ดีผมว่าได้เลย แต่ว่านี่ก็ไล่ตัวแล้วครับ อ๋อนี่น่าจะวอดแล้วครับ ตายนี่ มันจริง เรียบร้อยครับนี่ว่าแล้วนี่ ไม่พลาด อืม อันนี้ก็ผักไม่ค่อยตื่นเต้นทักเท่าไรนะครับนี่เพราะว่าเพิ่งหายจากเจ็บคอกันครับนี่ นี่หนุ่มนวลหนุ่มนวลไปก่อนครับอืม สีเขียวครับช่วยทุกตัวครับบูตึงไม่มีตัวในโลกเลย แต่ว่าแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนครับนี่อืมงามแล้วแก้มแทนแล้ว ร้อยครับไม่แจ๋ว โอ้นี่โต๊กลาวครับนี่โต๊กโอ้อืมจริงเหมือนเรา เออ อืมไม่แจ๋วครับโยนรอบลาว เดี๋ยวในดีตรงกลางนู่นแสดงว่าเคร่งลุยเลยครับนี่ อันนี้บองบองแปลกๆลาวครับนี่ อืมมันจริงวัดแตกอยู่ อืมโตกลาวยืนอยู่เดียวนี้จับไม่รู้กี่ตัวเดียว ลามั่งลาวครับตัวนี้ อย่าวงร้อยจิบไอ้ด้วยครับ อืม ชุดเบอร์ลาวครับนี่ ร้อยเบกับชุดนี้ อือเห็นจัดไม้ไม่รู้อ่าอันนี้อันอันอันลูกบอ แป้งกับนั้นนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาบานจริงๆครับเพื่อได้ช็อตเด็ดอ่าไอ้ยะ มันหลกมัน ฮ่าร้อยจังหูกับคลิปนี้ตัวร้อยๆไป ใครสนใจก็ตักมาได้นะครับชอบแบบหรือ ก็เราก็มาว่ากัน อ่า แต่ตัวไหนจะก้าวขวดขึ้นตู้แล้วคือ อันนี้คือ สุดยอดปลานะครับในนี้ ตัวช่วยๆอยู่ในนี้เดียวนะครับ โอ้นี่ก็จับเลยได้เลยครับ แต่ว่าพ่อก่อนครับนี่ก็ไม่ตาอีหลางตู้แล้วครับ อ่าเหมือนเดิมครับใครสนใจก็ตักมาพุ่มได้นะครับคอมเมนต์มาได้ก็เบอร์โทรได้ก็ไลน์ได้ก็เลขก็ได้ครับให้ติดต่อกันได้ครับ อ่า ช่วงนี้ก็ปิดคลิปเพียงกับเต่านี้ครับเจอไม่คลิปหน้าครับฝากติดตามพุ่มกันครับ เรามาชมความงดงามมันในคลิปต่อไปครับ